แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคน นะครับสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนนะครับผม
เอาดอกไม้ไปบูชาที่บ้านเลยครับ
ยกขึ้นเลยยกไม่ได้แตะนะครับ
แต่ไว้นะครับท่านไหนยกไม่ได้นะครับ
ก้มมองหลวงตาเลย มองหลวงตาเลยนะครับถ้าก้มหลวงตาก็จะได้ก้มอีกนะครับ อ่า วางทับเลยวางทับเลยวางทับเลยนะครับ
รับแล้วสมชื่อหลวงตาด้วย
ดอกไม้เอาไปบูชาที่บ้านนะครับหลวงตารับให้แล้วไปบูชาที่บ้าน
ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านเลยนะครับ
น้ำก็แบ่งไปสัก บางส่วนนะครับที่เหลือจะมีเจ้าหน้าที่มารับนะ น้ำเรายกถวายก่อนพอถวายแล้ววางวางแล้วก็เอาเป็นน้ำมงคลได้นะครับบางส่วน
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม
แล้วอย่างคุณป้าที่สองแพ็คก็เอาไปแพ็คหนึ่งเลยน้ำมงคลเด้อ ครับผมเหลือนั่นก็เจ้าหน้าที่จะมารับ จะมอบให้โรงเรียนโรงพยาบาล
ครับนี่ก็ญาติธรรมชาวบ้านปางหมูนะครับ ที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น
จับด้วยคุณยายจับด้วย
อ่าแล้วก็ซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็ เมฆหมอกนะครับยังยังปกคลุมหนาแน่นอยู่นะครับ ยังหนาแน่นอยู่
ถวายต้องยกนะครับ สาธุสาธุนะครับ
ขอบคุณครับผมพี่ขอบคุณครับนี่พี่ๆท่านอวยพรสุขสันต์วันเกิด นะครับ ขนาดแอบมาอยู่ด้านหลังนะครับท่านก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับเนาะ ขอบคุณครับผม อ่า ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับตั้มดั้มซิ่ง นะครับท่านอวยพรนะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้าญาติธรรมทุกท่านทุกคนในยามเช้านะครับเนาะ
เออแต่งกันนะครับ แต่งกันไว้อย่างนั้นเลย ขวดอะไรเนาะนี่
ยา
โอเคครับโอเคนะ
ถวายหลวงตา
เออน้ำผึ้งเนาะ มีน้ำตาลเนาะ
ขอบคุณแม่ที่บ้านนะคะอยากหายเร็วๆ
เอาเอาเอา
ยาที่บ้านของ
ยาที่บ้านค่ะนี่เป็นน้ำผึ้งของหลวงตานี่ถวาย
ที่บ้านของคุณยายอันไหนจะให้หลวงตา
นี่ค่ะนี่พลาสเตอร์ค่ะ
จะให้หลวงตาอันนี้ป่ะ
น้ำผึ้งได้ด้วยค่ะ
ตา
ให้ยากดกดยาตัวนี้ได้ค่ะ
อ่าคุณยายท่าน มีส่วนหนึ่งถวายส่วนหนึ่งจะไปให้คุณยายที่บ้าน
ค่ะอันนี้
ของคุณยาย
บ้านค่ะของยายที่บ้าน
สาธุครับ หลวงตาท่านก็เมตตานะครับ
ใช่ไหมครับ ไม่ให้
ยาหมอจันทร์ วัด
หลวงตาท่านดูว่า
ผมมันเคยมาบ่ ผมไปเช้านี้
หลวงตาท่านมองดูว่าเหมือนกับท่านเคยมานะครับเนาะนี่ เป็นเป็นวัดนะครับ วัดวัดบ้านปางหมูนะครับพี่ๆท่านบอกว่าวัดบ้านปางหมู นะครับนี่ก็เป็นอตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงหน้าวัดบ้านปางหมู นะครับนี่ก็เป็นพี่น้องญาติธรรมนะครับ
น้ำดึงกลับไปใช้ที่บ้านด้วยนะครับ ดึงกลับไปดื่มใช้ที่บ้านนะ
สาธุครับผม
ตาไม่เหนื่อยญาติโยมเยอะ
ขอให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงหลวงตาเหนื่อยไหม
ญาติโยมเยอะหลวงตาไม่เหนื่อย
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นจับน้ำด้วยนะครับจับน้ำด้วยถวายจับน้ำด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม
ยกน้ำขึ้นนะครับเวลาถวายถ้ายกไม่ได้ก็จับ พร้อมที่จะถวายยกขึ้นนะครับ
สาธุสาธุครับ
ถวายหลวงตาแล้วแบ่งไปเป็นน้ำมงคลที่บ้านได้นะครับน้ำนะครับ โอ้มะขามเลย มันก็อิ่มเนาะ มันเป็นสายครับ มะขามในสวน
อันนี้ มะขามนะครับมะขาม
ไปมันนะ ถวายบอก
สาธุสาธุครับผม จุดนี้พี่น้องพี่น้องพี่น้องเยอะนะครับน่าจะเป็นหมู่บ้านหนาแน่นนะครับเนี่ย สาธุสาธุครับผม
ค่อยสดเนาะเอาครับ
น้ำอ้อยสด
หมวกด้วยครับ เอามาให้เอามาให้อีกคนท้อง คนท้อง เอายกให้คนท้องนะ ของหลวงตานะ
หลวงตาบอกว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวผมอะไรไปบูชาที่บ้านเดี๋ยวมาบูชาแล้วครับบูชาไว้บ้านแล้วครับ
สาธุครับผม สาธุสาธุครับผม อ่ะจะทำท่านถวายถุงเท้านะครับถุงเท้า
แม่เป็นตักมันจะเอาปันเปิ้ลนะแม่เก็บ
พวงมาลัยไปบูชา
สาธุสาธุครับ
กลับไปใช้ที่บ้านได้
สาธุสาธุครับ อ่ะ
บำรุงหัวใจครับ
สาธุสาธุครับ
ยกยกไว้จับไว้ครับแจกไว้ครับ
สาธุสาธุครับผม
ไปบูชาที่บ้านนะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับเนาะในยามเช้าที่หมอกยังหนานะครับหมอกหนานะครับ
ไว้บูชาพระได้เลยนะครับ
น้ำนะครับคุณแม่วางลงเลยครับแล้วก็นำกลับบ้านไว้ถึงเป็นสิริมงคลด้วยนะครับแบ่งนำกลับบ้านด้วยนะครับหลวงตาเมตตา
คุณยายจับน้ำไปก่อนนะครับ
ถวายจับน้ำให้ด้วย คุณยายอายุกี่ปีแล้วคุณยาย แปดสิบห้าปี
นะครับท่านบอก นะครับ น้ำอ้อยใช่ไหมพี่ เอาเอามือออกก่อนพี่เอาวางเอามือออกเดี๋ยวหลวงตาจะจับเด้ออ่าโอเคครับ น้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อย สาธุครับผม ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ตาช้างนี่หลวงตาใช้
คุณหมอยากับน้ำอ้อยคุณหมอ
ถ้าตาอื่นไม่ใช้
อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม